สวัสดีค่ะวันนี้มากินกระเพาะปลามิตรโภชนาอยู่ข้างศาลเจ้าพ่อเสือเขาจะขายทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะหยุดเฉพาะตรุษจีนสงกรานต์ศาสตร์จีนเนี่ยหยุดยาวเป็นเดือนหรือว่ากินเจแต่ทุกวันเนี่ยเขาจะเปิด 7 โมงเช้าถึงบ่าย 2เป็น เปิดมา 80 ปีตรงนี้เป็น generation ที่ 3แล้วขายดีมากวันหนึ่งเนี่ยขายเป็นร้อยหม้อเดี๋ยวก็เข็นออกมาเข็นออกมา เป็นกระเพาะปลาอร่อยที่สุดในประเทศไทยหนึ่งชามหนึ่ง60 70นะคะคุณผู้ชมเจ้าขาดูสิเนี่ยเขาจะมีทั้งไก่มีทั้งตีนไก่มีทั้งไข่นกกระทา นี่แล้วดูไก่เขาสิอร่อยมาก เป็นกระเพาะปลาที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยเนี่ยแล้วพริกเขาก็น่ากินเนี่ยคุณผู้ชมดู <laughs> เอาเขียนไว้เลยป่ะคุณลูกค้าที่ต้องการขอเพิ่มเครื่องปรุงทางร้านขอคิดค่าเครื่องปรุงพวกถุงละ10 บาทเขาจะคิดกูเพิ่มไหมเนี่ย ใส่มันหมดกระปุกเลย <laughs> สงสัยเจ้าของร้านเริ่มเหล่ละมึงไข่ของกูหมดอย่างนี้เดี๋ยวกูต้องคิดค่าพริกมึงแล้วล่ะ <laughs> แต่บอกก่อนนะจ๊ะอย่าเพิ่งด่านะจ๊ะอีพวกเกรียนคีย์บอร์ดกูสั่งเขากลับบ้าน10 ถุง อย่าเพิ่งด่า ด่ากันนักพวกมึงก็ด่ากูอยู่นั่นน่ะกูสั่งเขาอีก10 ถุงกลับบ้านครับกูไม่ได้กินแค่นี้เข้าใจหรือเปล่าคือพริกเขาอะน่ากินมากเลยพริกเขาอะพริกเขาน่ากินมากเลยเนี่ย พริกเขาน่ากินมากแล้วดูไข่นกกระทาเขาเสร็จแล้วดูไก่เขาเสร็จโอ้โห อร่อยมาก ไก่เขานี่แบบว่าไม่ใช่ว่ากินเข้าไปแล้วแบบว่ามันเละๆนะมันมี texture คือมันไม่มีกลิ่นสาบแล้วก็ไม่เหนียว แต่มันมี texture เข้าปากแล้วมันให้ได้เคี้ยวไงเนี่ย อร่อยมาก นี่แล้วดูกูกระเพาะปลาเขาจะชิ้นใหญ่ๆ อร่อยมาก อร่อยมากคุณผู้ชม นี่ค่ะ เห็นตีนไก่เขาไหมคะ เจ้านี้เจ้าเดียวในประเทศไทยปกติกระเพาะปลาไม่มีคนใส่ตีนไก่แต่เจ้านี้เขาใส่ อร่อยมาก ตีนไก่เขาละลายในปากเลย สุดยอด มิตรโภชนา มาเลยคุณผู้ชมข้างศาลเจ้าพ่อเสือ ได้รับรางวัลนะทูยูชวนชิมด้วย อร่อยมากอร่อยมาก เนี่ยโอ้โหแบบ ไก่เขาสุดยอดอ่ะคุณผู้ชมเนี่ย มีของเราป่ะมึงเร็ววิ่งไปเอาฮะมีของเราไหม เราบอกล็อกล้ออ่ะ เดี๋ยวโดนล็อกไม่คุ้มนะ นี่ค่ะคุณผู้ชม อร่อยมากคุณ เนี่ยไลฟ์สดอยู่พี่ เนี่ยมาเสร็จมายืนตรงนี้เสร็จ <laughs> ขอน้ำซุปมาถ้วยหนึ่งน้ำซุปนี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาก๋วยจั๊บน้ำข้นคุณแจ๋วยังไม่ทันเปิดร้านก็มีคนเนี่ยมามุง มานั่งรอแล้ว ขายดีมากเขาบอกว่าต้องรับบัตรคิวนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ขายมานานมากแล้วนะก๋วยจั๊บน้ำข้นคุณแจ๋วเจ้าเก่าสะพานควายมีหลายช่องมาถ่ายทั้งอมรินทร์ทีวีไทยรัฐทีวีช่อง8ดิจิตอลของยี่ห้อ RS ชามหนึ่งนี่70 บาท <laughs> นี่จะบอกเลยถ้ามายืนตรงนี้พี่ต้องมากินนะร้านพี่ชื่อร้านอะไร
ชื่อร้านตันหยงค่ะ
น้ำ ร้านตันหยง
ค่ะ
น้ำเขาอร่อยที่สุดในโลกน้ำบ๊วยเนี่ยแก้วกี่บาทพี่
น้ำไว้26ค่ะโซดา3
อันนั้นโซดาใช่ไหมพี่ ถ้าผสมโซดา30แล้วนางทำอร่อยอร่อยมากเลยคุณผู้ชมมาให้ได้อยู่ข้างๆเนี่ยก๋วยจั๊บน้ำข้นคุณแจ๋ว เนี่ยมากินเลย
นะคะที่อุดหนุน
จ้าพี่ขอบคุณมากรวยๆเฮง
จ้า
ๆร้านเขาเปิด 11 โมงวันอาทิตย์เขาก็ไม่ขายคุณผู้ชม แล้วก็ 11 โมง โอ้ยน้ำซุปก็อร่อยมากเลยอ่ะ น้ำซุปก๋วยจั๊บก็อร่อยมาก แล้วก็มีหมูกรอบอย่างนี้นะ แล้วเราบอกว่าจะซื้อเป็นโลเขาบอกไม่ขายนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาไม่พอขายคนอื่น เป็นน้ำข้นเลยล่ะโอ้ยน้ำซุปหอมอร่อยมาก เมื่อกี้เปิดร้านปุ๊บมีคนมาซื้อเป็นถุงๆกับเขาไปอ่ะเกือบ30 ถุงเลย ที่จะบอกว่าหมูกรอบเขาอร่อยมากอ่ะ อันนี้เต้าหู้ หมูกรอบที่นี่อร่อยคุณผู้ชมมันไม่มีมันเลยอ่ะ แล้วน้ำก๋วยจั๊บเขาอ่ะน้ำซุปเขาอ่ะอร่อยมากอ่ะ มันหอมยาจีน ขนาดขายอยู่ในตอกในซอกในซอยนะคุณผู้ชมไม่ได้แต่งร้านเลยนะ แต่ความอร่อยของเขาไงทำให้คนตามมากิน ปรุงแล้วค่ะปรุงแล้วค่ะ ใส่น้ำส้มลงไปเลย ใส่น้ำส้มลงไปเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา นี่ไงพริกป่นก็ใส่ไปเลย นี่ค่ะ น้ำส้มนี่ก็ใส่ลงไปเลย เขามีขายขาหมูด้วยนะเจ้านี้ ขายขาหมูด้วย เติมลงไปเลย โอ้ยเป็นก๋วยจั๊บน้ำข้นที่อร่อยที่สุดเนี่ยเลยใช้ได้เลยน้ำซุปเขาอะ น้ำซุปอร่อยมากคุณผู้ชม ขอน้ำซุปก๋วยจั๊บอีกชามหนึ่ง อร่อยมากลูกอร่อยที่สุดในโลกเลย น้ำซุปก็หอมมากหอมเครื่องยาจีนคุณผู้ชม นี่ น้ำซุปเขาว่าอร่อยมากหอมเครื่องยาจีน แล้วก็หมูกรอบก็อร่อยมาก ขนาดขายอยู่ในซอยนะคุณผู้ชม ต้องคนที่แบบว่า รู้จักและตั้งใจมากินแล้วกินแล้วแบบติดใจแล้วก็มากินต่อเพราะของเขาอร่อยไง เนี่ยน้ำซุปเขาว่าหอมมากคุณผู้ชม โอ้โหสุดๆสุดๆเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา เนี่ยดูสิเนี่ย นี่ อร่อยมาก อร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วเส้นข้าวเหนียวนุ่ม นี่ไส้หมูคุณผู้ชมไส้หมู ไส้หมู พริกน้ำส้มเขาอร่อยมาก พริกน้ำส้มเขาเข้มข้น อร่อยมากเลย อันนี้เลือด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 เลยปกติคุณแม่ไม่กินเลือดนะ แต่เจ้านี้มันต้มแล้วมันเหมือนกับน้ำซึมอ่ะ แล้วมีหนังหมูด้วยเนี่ยหนังหมูหนังหมูหนังหมู อร่อยมาก อุ้ย หนังหมูเขาหนึบมากเลยค่ะคุณผู้ชม หนังหมูหนึบอร่อยอ่ะ อันนี้ปอดปกตินะคุณแม่ไม่กินปอดนะ แต่ว่าเครื่องในเจ้าเนี่ยเขาทำสะอาดมันไม่มีกลิ่นเหม็น เนี่ยหมูกรอบเขาอร่อยมาก หมูกรอบเขาอะ กรอบจริงๆแล้วไม่มีมันเลยคุณผู้ชม สุดยอดเลย และเส้นก๋วยจั๊บข้าวเหนียวนุ่มนี่คุณผู้ชมเนี่ยตับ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  โอ้โหเป็นก๋วยจั๊บที่อร่อยมากน้ำซุป อร่อยมากคุณผู้ชมแล้วก็นี่ก็จะเป็น คือหนังหมูฮะมันจะหนึบ หนังหมูเนี่ยหนึบคุณผู้ชมเนี่ยหนึบมากและอร่อยมาก สุดยอด น้ำซุปอร่อย <coughs> ไม่แปลกใจทำไมอยู่ในซอกในซอยแบบนี้แล้วก็ไม่ได้แต่งร้านอะไรเลย ก็จะเป็นแผงร้านค้าที่เขาเจ๊งแล้วเขาก็ เป็นล็อกๆอ่ะแล้วเขาก็มา ตั้งรถเข็นอยู่กลางซอยอ่ะ เนี่ย แล้วขายดีมากเลย โอ้ยอร่อย อร่อยจน ต้องกินต่อเลย ตอนนี้ยังไม่ได้นี่มาก่อน ฮะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มากินร้านเนื้อวัวไร้เทียมทานราชวัตรเขาบอกว่าเปิดมา17 ปีแต่เขาจะหยุดวันอาทิตย์นะคะชามหนึ่งเนี่ย120 บาทนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาเดี๋ยวเรามาเติมพริกกันนี่เจ้าของร้านก็บอกคุณแม่ เวลาจะเติมมาชิมก่อนนะอย่าเติมเยอะทำไมคะคุณพี่ขา เติมหมดเลยได้ไหมคะ <laughs> เขาบอกคุณแม่ต้องชิมก่อนนะคะอย่าเพิ่งเติมนะคะจะใส่มันลงไปเลยค่ะเพราะว่าเจ๊เขาไม่เห็น <laughs> เขานั่งอยู่หน้าบ้าน <laughs> ใส่ไปเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะมีอะไรก็ใส่ลงไปเลยนะคะร้านนี้เขาดังมากนะคะคุณผู้ชมเจ้าขา ชื่อเนื้อวัวไร้เทียมทาน พี่ทำไมถึงตั้งชื่อเป็นเนื้อวัวไร้เทียมทานเพราะอะไร ทำไมถึงตั้งชื่อร้านเป็นเนื้อวัวไร้เทียมทาน ราชวัตรไร้เทียมทานแปลว่าไม่มีใครสู้พี่ได้ใช่ไหม เจ้าเดียวในประเทศไทย วันอาทิตย์ไม่ต้องมากินพระนางหยุดขายมาแล้ว17 ปีค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา เนี่ยน้ำก๋วยเตี๋ยวของเขาว่าจะแบบว่าเชงเชง มันจะไม่ค่อยมีกลิ่นยาจีนเครื่องสมุนไพรแรงๆนะ แล้วก็จะหั่นชิ้นใหญ่ๆเนี่ยคุณผู้ชมดูม้ามแต่เนี่ย ชิ้นใหญ่มากเลยแล้วก็นี่เอ็นนี่น่ากินเลย น่ากินมากเลยแล้วก็ดูเนื้อเปื่อยโอ้โห และนี่เนื้อกรอบค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเนื้อเปื่อยของนางนี่จะหั่นชิ้นแบบใหญ่ๆเลยนะคะ ใหญ่ๆเลยอุ้ยหอมมาก เนื้อเปื่อยของนางหอมมากอ่ะ อร่อยมาก เนื้อเปื่อยอร่อยมากโอ้โหสุดยอด อร่อยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา ข้าวถ้วยละ10 บาทแต่ถ้าว่าคุณผู้ชมมากินแบบเปื่อยชิ้นสดเป็นเส้นหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวอะชามหนึ่งแค่80นะมี2ราคา80ก็มี100ก็มีนะคะแล้วแต่คุณผู้ชมจะสั่งแต่ถ้าอย่างเงี้ยที่แม่สั่งอยู่เนี่ย120อร่อยมากสุดยอดแบบไม่ได้ใส่กระเทียมอะไรนะเพราะว่ามันหนูกินไม่ได้ จะเติมอะไรไหมหนูอะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาร้านตี๋เย็นตาโฟอยู่ข้างศาลาว่าการกทมนะคะ นี่ค่ะ ดูซิว่าอร่อยไหม โอ้ยใช้ได้เลยนี่น้ำซุปก็ใช้ได้เลย น้ำซุปเขาใช้ได้เลยคุณผู้ชม พริกน้ำส้มเขาอะเติมมารู้สึกแซ่บเลย แซ่บเลยแหละ ขอบคุณมาก เว้ยหนู แม่เพิ่งปิดพอดีแม่จะทำคอนเทนต์เดี๋ยวพริกป่นนะครับฝากแป๊บหนึ่ง ไลฟ์สดแค่10 นาที น้ำซุปก็อร่อยมาก นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาน้ำซุปก็อร่อยมาก เดี๋ยวเราจะเติม ว้า เติมให้มันแซ่บๆ เติมให้มันแซ่บๆเลย นี่ค่ะนี่ค่ะพริกน้ำส้มเขาอร่อยมากเลยพริกอันนี้เขาอะ ใส่ในเย็นตาโฟลงไปนะเราไม่ต้องเติมอะไรเลยนะ ตีเย็นตาโฟตีเย็นตาโฟคุณผู้ชม น้ำซุปเขาอร่อยมากแล้วพริกน้ำส้มเขาอร่อยมากเพราะเขาใส่มาในเย็นตาโฟมาเลยเนี่ย พอเรากินน้ำปุ๊บเราแทบจะไม่ต้องเติมอะไรเลย เนี่ยคุณผู้ชม อร่อยใช่ไหมอร่อยนะ น้ำซุปอร่อยมากเลยคุณผู้ชม น้ำซุปอร่อยมาก สุดยอด เอาน้ำซุปมาชามได้มันน้อยไป มาเติมมันแห้งๆเลย อร่อยมาก ตีเย็นตาโฟอยู่ข้างศาลาว่าการกทม เนี่ยคุณผู้ชม เสาชิงช้า แล้วนี้เขาจะมีทับทิมกรอบเนี่ย ถ้วยละ25 บาทเอง เนี่ย ทับทิมกรอบน้ำกะทิดูแล้วน่าจะอร่อยด้วย โอ้น่ารักจังลูกรัก น่ารักจัง ทับทิมกรอบอร่อยมากเลยอ่ะหอมกะทิมากเลยอ่ะคุณผู้ชม ทับทิมกรอบข้าวอร่อยมาก เอาทับทิมกรอบอีกถ้วยพี่อร่อยมาก ทับทิมกรอบก็ทำอร่อยมากคุณผู้ชมอร่อยจริงๆเลย อร่อยมากเลย อันนี้เป็นลูกชิ้นกุ้งคุณผู้ชม ลูกชิ้นกุ้งมันใส่แห้วด้วยอร่อยมากเลย สุดคือตรงนี้เขาจะมีเมนูนี้ด้วยนะคุณผู้ชมกากเผ็ดคลุกหมู กากเผ็ดคลุกหมู มีหมูน้ำใสมีเย็นตาโฟต้มยำมีหมูต้มยำมีต้มยำหมูทอดด้วยนะคุณผู้ชมมีเย็นตาโฟหม้อไฟทะเลเดือดด้วย แต่เมื่อกี้เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ทะเลเขาเลิกขายละ ทะเลเขาเลิกขายคุณผู้ชมเนี่ย เย็นตาโฟต้มยำหมูทอดบะหมี่ไข่ด้วย คือจะบอกว่าพริกที่นี่อร่อย สุดยอด เกี๊ยวปลาเขาอร่อยมากเลย มีกากเผ็ด มีกากหมูด้วยไม่ใช่เหรอ เอากากหมูมาถ้วยหนึ่งเลยลูกกำลังไลฟ์สดคนจะได้มากินเยอะๆ คือจะบอกว่าเกี๊ยวปลาที่นี่อร่อยอ่ะคุณผู้ชม แล้วพริกเขาสุดยอดเลยนะพริกน้ำส้มเขาอร่อยมากเลย ใครเป็นเจ้าของอ่ะ
เฮียตีค่ะ
แล้วมาหรือเปล่า อ๋อให้ลูกน้องขายหมด เพราะเขามีหลายสาขาตีเย็นตาโฟเนี่ย มีหลายสาขา แต่อร่อย นี่จะเป็นกากหมูแบบนี้คุณผู้ชม เนี่ย เขาจะเป็นกากหมูแบบนี้ ดู เนี่ย กากหมูคลุกลงไปเลย เป็นกากหมูแบบนี้ กากหมูกรอบมาก สุดยอด นี่เจ้าของเขาไม่ ต้องมาดูแลเลยนะเขาให้ลูกน้องเนี่ยดูแลกันเองหมดเลยนะ เนี่ย ลูกน้องเขาน่ารักด้วยตั้งใจทำงานด้วย กากหมูอร่อยมากคุณผู้ชม มันกรอบอ่ะ ลูกชิ้นกุ้งอร่อย ลูกชิ้นกุ้งเขาจะแบบ เนื้อนั่นอ่ะ มีห้าว สุดยอด นี่เนี่ย ทับทิมกรอบข้าวน้ำกะทิแบบ อร่อยเลยกะทิสดเลยอ่ะ อร่อยมากทับทิมกรอบเขา มีลูกน้องเก่งนะ เจ้านายแทบจะไม่ต้องมาดูแลเนี่ยเขาทำกันเองน่ารักมากเลย ลูกน้องเก่ง เจ้านายเขาแทบจะไม่ต้องมาดูแลเลยคุณผู้ชม สลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวนะคะ6ห่อ 3,000 ไม่ขายเราขายแค่1,000 เดียวนะคะแล้วก็ส่งฟรีด้วยตอนนี้มีโปรตรุษจีนนะคะเราจะมี แตะเอียซองอั่งเปาบางซองก็ได้เป็นหมื่นบางซองก็ได้ 5,000 บางซองก็ได้ 1,100 บางซองก็ได้500แล้วแต่ดวงของท่าน อันนี้ค่ะสลิมลิงไทยทีชาไทย ห่อหนึ่ง500ไม่ขายนะคะเราขาย6ห่อ 3,000 ไม่ขายเราขายแค่1,000 เดียวชงได้60 ซอง60แก้ว ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อ คุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงบำรุงสายตาบำรุงสมองบำรุงหัวใจบำรุงผิว ตอนนี้มีโปรตรุษจีนนะคะแต๊ะเอียมีซองอั่งเปาให้ทุกท่านนะคะ บางซองก็10,000บางซองก็ 5,000 บางซองก็ 1,100 บางซองก็500และแต่ดวงของท่านนะคะสนใจโทรมาเลยค่ะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ สลิมดิ้งช็อกโกแลตมอคค่า500ไม่ขายขาย300ส่งฟรีด้วย นะคะแล้วก็แจกซองอั่งเปาแต๊ะเอียด้วยบางซองก็10,000บางซองก็ 5,000 บางซองก็ 1,100 บางซองก็500และแต่ดวงของท่านนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อไม่ได้ผสมแป้งคุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงค่ะคุณผู้ชมคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ อันนี้สลิมดิ้งไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่500ไม่ขายขายเพียงแค่300นะคะ ส่งฟรีด้วยค่ะ แล้วก็แจกซองอั่งเปาแต๊ะเอียโปรตุจีน ให้ทุกคนได้ทุกกล่องค่ะ อันนี้นะคะสลิมดิ้งเฟปปูชิโน่กาแฟส้มยูสุ500ไม่ขายขาย300ส่งฟรีและแจกซองอั่งเปามีเงินทุกซองค่ะแต๊ะเอียโปรตุจีน ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรผัดหัวเชื้อไม่ได้ผสมแป้งคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ อร่อยมากคุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมง อันนี้นะคะสลิมดิ้งเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวแบบเป็นกล่อง กล่องละ500ไม่ขายเราขายเพียงแค่300มีอย.นะคะกล่องนี้ชงได้10 ซอง 10 แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาดหัวเชื้อ คนเป็นเบาหวานความดันกินได้แล้วก็300 บาท ส่งฟรีแล้วก็มีซองแต๊ะเอียให้ด้วยโปรตุจีนบางซองก็มี10,000 5,000 1,100 500และแต่ดวงของท่านน่ะนะคะโปรตุจีนสนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ หนูเก็บตังค์เร็ว